ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ สุขสันต์วันตรุษจีน ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆค่ะ แล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋ก็จะอัปเดตเป็นกระเป๋าสตางค์หนังปลากระเบน ใบเล็กใบน้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้าง พี่ๆอยากได้รุ่นไหนใช้งานประมาณไหนก็เลือกได้เลยค่ะ น้องเอ๋จะเริ่มต้นที่กระเป๋าสตางค์ US กระเบนหนาม สายพันธุ์หนามเนี่ยพี่ๆขาเนี่ยดูราคาสิคะ นี่ค่ะใบละ 4,999 บาท เนี่ยปกติราคาปลากระเบนหนามนะคะ จะเป็นสายพันธุ์ที่แพงมากเลยค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่มีน้อยนะคะ สายพันธุ์นี้เขาจะมีเม็ดไข่มุก ใหญ่ ยาว เรียงสวย แบบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 4.5 นิ้ว ส่วนสูงอยู่ที่ 4 นิ้ว ราคาใบละ 850 บาทเท่านั้น 850 บาทมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ของแถมมีซองจดหมายหนังงู แล้วก็มีขาจระเข้แท้ เนี่ยค่ะพี่ๆขาน้องเอ๋แถมให้ทุกออเดอร์เลย ดูลักษณะการใช้งานนะคะ พี่ๆขาก็จะโอ้ใส่บัตรได้แบบสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่เงินได้อย่างสวยงามจริงๆค่ะสำหรับกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ 850 บาทเท่านั้น ทีนี้เรามาดูกันค่ะพี่ๆค่ะไล่ดูความสวยเลยนะคะ ว้าว เม็ดไข่มุกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สีแดงวายหนึ่งใบสุดท้ายแล้วนะคะ นี่สีแดงสดค่ะ สุดยอดมากค่ะ สีชมพูนี่หนึ่งใบสุดท้ายนะคะพี่ๆค่ะ ต่อกันที่สีชมพูพาสเทล เนี่ยเม็ดไข่มุกใหญ่ๆสวยๆ ราคาขึ้นห้าง โอ้โห พี่ๆ 4-5 พัน เข็มขัดนี่หลักหมื่นเลยนะคะ สีเขียวพาสเทลดูเม็ดไข่มุกค่ะพี่ๆค่ะ สวยงามมาก แล้วก็มาต่อกันที่สีชมพูพาสเทล ทีนี้ก็ แพลนกล้องดูซ้ำได้เลยนะคะ พี่ๆขาดูนะคะเนี่ย850 บาทพร้อมกับของแถมที่สวยแล้วก็งดงาม แล้วก็มีมูลค่าสูงทุกชิ้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่กระเป๋าสตางค์ US ก็แล้วกันค่ะ ตัวนี้จะเป็น US ปลาใหญ่นะคะใช้ปลากระเบน1ตัวเต็มๆ เป็นสายพันธุ์ใหญ่เม็ดไข่มุกใหญ่มาก ใบนี้นะคะ ดูราคาค่ะนี่ ใบนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,900 บาท อันนี้คือราคามาตรฐานนะคะ และราคาจากน้องเอ๋ก็จะเป็นราคาส่งค่ะพี่ค่ะน้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษเพียง 650 บาทเท่านั้น ดูช่องใช้งานซับในผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ เปิดออกมาคือแบบโอ้น้องใช้ดีน้องใช้งานได้อย่างสวยมากๆเลย แล้วก็มีช่องซิปให้ด้านหลังแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับ US รุ่นนี้ ว้าว พี่ๆขาดูสิเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีสีดำนะคะ มีสีดำ มีสีน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะใหญ่โตมโหฬารมาก สวยงามมากๆจริงๆเลยนะคะขออนุญาตยืนนิดนึง ต่อไป สีม่วงค่ะ สีแดงวายแดงวายนะคะโอ้โหพี่ๆค่ะ650 บาทนี่เป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะมาต่อกันที่สีส้ม พี่ๆสนใจแคปภาพทักแชทมาได้เลยค่ะต่อกันที่สีแดงสดสนใจแคปภาพทักแชทมานะคะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยอันนี้เป็นสีฟ้าน้ำทะเลแล้วด้านในเป็นสีดำเป็นงาน two-tone นะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะสีฟ้าพาสเทลสีม่วงพาสเทลค่ะต่อด้วยสีเขียวพาสเทลแล้วก็ไล่ดูเลยรอบหนึ่งนะคะ ใกล้ๆได้เลยปลากระเบนค่ะพี่ใหม่ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยเพราะว่าเม็ดไข่มุกใหญ่สวยเลยนะไล่ตั้งแต่สีเขียวสีม่วง เนี่ยสีม่วงนะคะสวยมากเลยมาต่อกันที่สีฟ้าเนี่ยค่ะพี่ๆ650 บาทแล้วซับในเป็นหนังวัวแท้ทุกใบนะคะมาต่อกันที่สีชมพูบาร์บี้อู้พี่ๆเงาของจริงเงาสวยมากเลยค่ะ นะคะกระเป๋าหนังปลากระเบนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนี่สวยแล้วก็ใช้งานดีทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่รุ่นนี้เลยนะคะรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นฮ่องกงโบใช้งานได้ดีเหมือนกันรุ่นนี้นะคะน่ารักแล้วก็จะมีช่องใส่เหรียญด้วยถ้าใส่เหรียญด้วยเอารุ่นนี้ไปเลยซับในเป็นหนังวัวแท้พี่ๆขาดูนี่เห็นไหมสวยทุกใบเลยค่ะ650 บาทเหมือนกันสำหรับฮ่องกงโบนี่ผลิตจากปลากระเบนตัวใหญ่แล้วรุ่นนี้เนี่ยพี่ๆจะหาราคาเท่ากับน้องเอ๋เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะคะมาต่อกันที่สีแดงวายค่ะพี่ๆขาดูด้านในแล้วก็ ดูเม็ดไข่มุกเม็ดปลากระเบนถ้าสนใจพี่ๆทักมาได้เลยนะชอบรุ่นไหนนะคะน้องเอ๋อัปเดตให้มีแดงวายแล้วก็ว้าวแดงสดค่ะพี่ๆขา สวยจริงสวยจึ้งและหนังปลากระเบนนะคะเป็นหนังที่มีความแข็งแรงทนทานที่สุดในโลกค่ะมาต่อกันที่รุ่นต่อไปค่ะต่อไปน้องเอ๋ให้ดูเป็น3พับ ตัวนี้3พับ เล็กหนังปลากระเบนขนาดกว้าง5สูง3นิ้วนะคะ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่990 บาทราคาที่เคยเห็นตามห้างนะคะก็จะอยู่ที่ 1,100 บาทนะคะพี่ๆขาก็พี่ๆดูสวยมากเลยก็จะมีสีแดงรุ่นนี้990 บาทนะคะมีสีม่วงแล้วก็มีสีดำนะคะแล้วก็มีสีเขียวพี่ๆขาดูเห็นไหมเม็ดใหญ่เม็ดโตเม็ดสวยงามมากๆเลยเขียวก็สวย แดงก็สวยค่ะนี่แดงก็สวยค่ะดำก็สวยนะคะม่วงก็สวย ทีนี้ก็ดูเลย ชอบรุ่นไหน ก็ทักมาหาน้องเอ๋ได้นี่คือกระเป๋าสตางค์หนังปลากระเบนใบเล็กใบน้อยที่มีในร้านของน้องเอ๋นะคะแล้วก็เป็นงานที่งานคุณภาพระดับส่งออกราคาเบาๆชอบรุ่นไหนทักมาเลยน้องเอ๋ก็ยินดีจะส่งให้แล้วพี่ๆอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรูปภาพเพิ่มเติมอยากได้รุ่นนี้ค่ะขอเลือกหน่อยได้ค่ะอยากได้สีนี้ขอดูค่ะมีกี่ใบได้ค่ะ เพราะว่าน้องเอ๋และน้องทีมงานคือจะให้ความสำคัญกับงานบริการนะคะ ให้พี่ๆเนี่ยประทับใจที่สุดนะคะ ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจทักมาได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ